เข้าไหมเปิดให้มานี่มามานี่เร็ว มา <laughs> อันนี้ไม่ใช่หมาเรานะ <laughs> หมาบ้านลุงอ้วน <laughs> เข้าบ้านป่ะ เข้าบ้านไหม รออยู่นี่นะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากไปเข้าบ้านไปไปเข้าบ้านไปเข้าไปเร็ว ไปเล่นน้ำมาซะเปียกเลยดูดิไปหลังอานด้วยนะไปไอ้อ้วนไปแสบเข้าบ้านเร็วเขากลัวกันแล้วไป ไปไม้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 ตีไม้ตีไม้ตีเห็นไหมเขาเลี้ยวกลับแล้วนะเขากลัวน่ะ ตีตีตี ตีไม้ตีตีตี ตีก่อนตีก่อนหนูหยิบไม้แค่นี้วิ่งเข้าบ้านเลยตี <laughs> ไม้แค่นี้นะตีเดี๋ยวมารอก่อนนะเดี๋ยวปิดประตูให้ รอก่อนนะเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากไอ้แสบ <laughs> น่ารัก <laughs>